คณิตคิดสนุกกับครูจงกลชัยรัตน์ เรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบกันอยู่นะคะ แต่วันนี้เราจะไม่แก้โจทย์ปัญหาแล้ว เพราะคุณครูจะพานักเรียนมาช่วยกันสร้างโจทย์ปัญหานะคะ โดยที่เราจะสร้างโจทย์ปัญหากันจากภาพที่กำหนดให้ หรือสร้างจากประโยคสัญลักษณ์นั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ
ให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือไปที่หน้า 61 นะคะ จะเจอภาพเรือ2ภาพด้วยกัน ภาพที่1นะคะเป็นภาพเรือ ลำใหม่ สีสันสวยงามนะคะ มีข้อมูลบอกว่าเป็นเรือประมง 1743 ลำนะคะ ส่วนภาพที่2จะเป็นภาพเรือเก่าๆนะคะผุพัง มีข้อมูลบอกเอาไว้ด้วยเช่นกันนะคะ ว่าเป็นเรือประมงเสียหาย 779 ลำ นักเรียนดูที่ข้อ1ใหญ่นะคะคำสั่งคือให้เราสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะ พร้อมทั้งเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ โจทย์ปัญหาก็จะต้องมีสิ่งที่โจทย์กำหนดและสิ่งที่โจทย์ถาม ตอนนี้เรามีสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ครบแล้วนะคะ คุณครูก็จะเอามาสร้างโจทย์ว่า ถ้าเรือแห่งหนึ่งมีเรือประมงสำหรับใช้หาปลาจำนวน 1743 ลำ และมีเรือประมงเสียหายจอดอยู่ 779 ลำ ถ้าเรือแห่งนี้มีเรือประมงทั้งหมดกี่ลำ โจทย์ปัญหาที่คุณครูสร้างสมบูรณ์หรือยังคะนักเรียน สมบูรณ์แล้วนะคะนักเรียน มีทั้งสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ และมีสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามในข้อนี้คือถ้าเรือแห่งนี้มีเรือประมงทั้งหมดกี่ลำ คำว่าทั้งหมดกี่ลำ แสดงว่า ข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหาการบวกนะคะนักเรียน ต่อไปประโยคสัญลักษณ์จะเขียนว่า 1743 บวก 779 เท่ากับสี่เหลี่ยม ต่อไปนะคะเรามาสร้างโจทย์ปัญหาการลบกันบ้างนะคะ โดยใช้ภาพเดียวกันเลยนะคะ ภาพนี้นะคะ คุณครูก็จะแต่งว่า ถ้าเรือแห่งหนึ่งมีเรือประมงจำนวน 17,743 ลำ เป็นเรือประมงที่เสียหาย 779 ลำ เหลือเรือประมงที่ใช้งานได้ทั้งหมดกี่ลำ เสร็จแล้วนะคะสำหรับโจทย์ปัญหาการลบนะคะ ต่อไปเราไปเขียนประโยคสัญลักษณ์กันนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้จะเขียนได้ว่า 1743 ลบ 779 เท่ากับสี่เหลี่ยม นักเรียนเขียนตามคุณครูเลยนะคะ มาต่อกันที่หน้า 62 นะคะ การสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์นะคะ คราวนี้ไม่มีรูปภาพแล้วนะนักเรียน ประโยคสัญลักษณ์ที่เขาให้มาในข้อนี้ก็คือ 5,924 บวก 7,699 เท่ากับสี่เหลี่ยม เราจะสร้างโจทย์ปัญหากันในเรื่องอะไรดีนักเรียน เอาเป็นเรื่องรอบๆตัวของเราก็ได้นะคะ หรือว่าสร้างตามจินตนาการของนักเรียนเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสร้างให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ข้อนี้ โรงงานแห่งหนึ่งผลิตหน้ากากอนามัยสีดำ 5,924 กล่อง ได้แล้วนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกอย่างแรกนะคะ ต่อไปคุณครูจะสร้างสิ่งที่โจทย์บอกอย่างที่2นะคะ ผลิตหน้ากากอนามัยสีขาว 7,699 กล่อง สิ่งที่โจทย์บอกหรือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้2อย่างนะคะเราได้ครบแล้วนะคะ ต่อไปเราจะต้องสร้างอะไรต่อคะนักเรียน สร้างสิ่งที่โจทย์ถามใช่ไหมคะ ข้อนี้โจทย์กำหนดให้เป็นวิธีการบวก เพราะฉะนั้นคุณครูจะใช้คำว่าทั้งหมดนะคะนักเรียน คุณครูก็จะถามว่าโรงงานแห่งนี้ผลิตหน้ากากอนามัยทั้งหมดกี่กล่อง โจทย์ปัญหาข้อนี้ที่คุณครูสร้างมาครบถ้วนและถูกต้องหรือยังคะนักเรียน นักเรียนช่วยคุณครูตรวจสอบหน่อยสิ คุณครูคิดว่าถูกต้องแล้วนะคะ แต่คุณครูยังมีตัวอย่างมาให้นักเรียนดูอีกนะคะ จากประโยคสัญลักษณ์เดียวกันเลยนะคะ คุณครูเอามาสร้างใหม่นะคะ นักเรียนดูนะคะ แม่มีเงิน 5,924 บาท พ่อมีเงินมากกว่าแม่ 7,699 บาท คำถามถามว่าพ่อมีเงินเท่าไหร่ ยังไม่พอนะคะนักเรียนดูที่ประโยคสีม่วงเลยนะคะ ข้อนี้คุณครูสร้างโจทย์ปัญหาว่า ตู้เย็นขนาดเล็ก ราคา 5,924 บาท ตู้เย็นขนาดใหญ่ ราคาแพงกว่า 7,699 บาท ตู้เย็นขนาดใหญ่ ราคาเท่าไหร่ ทั้ง 3 ข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหาการบวกทั้งหมดเลยนะคะ ให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะนำไปสร้างโจทย์ปัญหาของตัวเองนะคะ ต่อกันนะคะที่ข้อ 2 นะคะ ยังอยู่ที่หน้า 62 นะคะ ข้อ 2 เขากำหนดประโยคสัญลักษณ์มาให้เรา คือ 57,862 ลบ 48,396 เท่ากับสี่เหลี่ยม ข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหาการลบนะคะ โจทย์ปัญหาการลบเราก็จะต้องใช้คำถามว่ายังไงนักเรียน ใช้คำถามอย่างเช่น ใช้คำว่าเหลือใช่ไหมคะ ชัดเจนเลยถ้ามีคำว่าเหลือ แสดงว่ามันจะต้องเป็นโจทย์ปัญหาการลบนักเรียนมาช่วยคุณครูแต่งกัน คุณครูจะสร้างโจทย์ปัญหาว่า ปี 2564 บริษัทแห่งหนึ่งผลิตรถยนต์ได้ 57,862 คัน ส่งออกไปขาย 48,396 คัน เหลือรถยนต์กี่คัน เสร็จแล้วนะคะในข้อนี้นะคะมีสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ 2 ประโยคและมีสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ 1 ประโยคนะคะ หรือนักเรียนจะสร้างโจทย์ปัญหาอีกรูปแบบหนึ่งนะคะคุณครูมีตัวอย่างมาให้ดูอีกข้อหนึ่งนะคะ ประโยคสัญลักษณ์เดียวกันกับข้อเมื่อกี้เลยนะคะคุณครูก็จะสร้างโจทย์ปัญหาว่าเมื่อวานกับวันนี้มีประชาชนมาฉีดวัคซีนจำนวน 57,862 คน ถ้าวันนี้มีประชาชนฉีดวัคซีน 48,396 คน เมื่อวานมีคนฉีดวัคซีนกี่คน นี่ก็เป็นโจทย์ปัญหาการลบเช่นเดียวกันนะคะนักเรียน ดูตัวอย่างจากคุณครูไปแล้วนะคะ คุณครูฝากให้นักเรียนกลับไปสร้างโจทย์ปัญหาในหน้าที่ 61 และ 62 นะคะ แล้วส่งให้คุณครูประจำชั้นตรวจด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การสร้างโจทย์ปัญหาในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แต่เด็กๆก็ต้องกลับไปฝึกสร้างโจทย์ปัญหากันบ่อยๆนะคะ นักเรียนจะได้สร้างโจทย์ปัญหาเก่งขึ้นนะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ